ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรโดนอ่วมมติไทยจัดหนักครับรถถังหุ้มเกราะไถถล่มยึดพื้นที่คืนทันทีกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วพร้อมกับฮุนเซนทรุดคาที่อีกแล้วครับพอวันนี้ทัพไทยของเราเอาจริงแม้แต่บ้านกำนันลีเนี่ยก็จะยังไม่เหลือซากพร้อมกับบ้านหนองจานตอนนี้ครับกัมพูชาเนี่ยมีการปลุกชาวบ้านรวมตัวซึ่งก็มีการอัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งกันก่อนนะครับทั้งบริเวณบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับมีภาพและก็มีคลิปออกมากับการที่เราสามารถรื้อบ้านของเขมรได้สักทีนึงครับหลังจากที่ยึดพื้นที่คืนมาประมาณเกือบสองเดือนได้ซึ่งจุดที่เรารื้อนั้นก็เป็นจุดที่ใกล้กับบ้านกำนันลีนะครับถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยบ้านกำนันลีก็จะหลังใหญ่หน่อยที่เป็นบริเวณบ้านสองหลังครับที่เราสามารถปิดล้อมได้สำเร็จก่อนที่จะมีการเจรจาหยุดยิงกันซึ่งล่าสุดครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็มีการจัดระเบียบบ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการนำเครื่องจักรครับทั้งรถถังหุ้มเกราะและก็รถโกยตักนั้นไถทิ้งแทบไม่เหลือเลยได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเติมมา สี่พัน ตารางเมตรเป็นการเข้าดำเนินการจัดระเบียบรื้อถอนบ้านเรือนของเขมรครับที่ลุกล้ำดินแดนบ้านหนองจานหรือว่าฝั่งของไทยเราซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นศูนย์อพยพของกัมพูชานะครับแล้วมาลุกล้ำมาอยู่แบบไม่ออกเลยก็ตั้งอยู่ในเขตแดนไทยเราอย่างชัดเจนโดยการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดและก็สิ่งก่อสร้างต่างๆที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเราเนี่ยก็จะเอาพื้นที่ปลอดภัยดังกล่าวครับที่เราไถทิ้งเรียบแบบไม่เหลือนั้นมอบให้กับชาวบ้านหนองจานที่เป็นเจ้าของตัวจริงในเร็ววันนี้ด้วยโอ้โหเป็นเรื่องดีมากนะครับการที่เราทำแบบนี้หมายความว่าฮุนเซนเนี่ยอาจจะวูบคาโต๊ะทำงานเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นการฉีกหน้าฮุนเซนชัดเจนเลยนะครับการที่เราไถบ้านของเขมรทิ้งแบบนี้เนี่ยแล้วเขมรทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่ยืนมองเชื่อว่าสื่อของเขมรเนี่ยจะมีการประท้วงเราอย่างแน่นอนหรือว่ามีการฟ้องเวทีโลกอย่างแน่นอนซึ่งก็มีรายงานอัปเดตออกมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหนองจานนะครับที่ตอนนี้เหมือนชาวกัมพูชาครับมีการปลุกระดมมวลชนให้มารวมตัวกันมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เห็นไทยเรานำรถเครื่องจักรเข้าเคลียร์พื้นที่แนวชายแดนโดยเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็ตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยไว้อยู่นะครับเป็นความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดเลยโดยเฉพาะเวลาช่วงบ่ายของวันนี้นะครับฝั่งไทยเราเองมีการเคลื่อนย้ายรถจักรหนักเข้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนเพื่อปรับสภาพและก็เคลียร์พื้นที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งบรรยากาศในช่วงแรกเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากๆนะครับเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นระบบแต่อย่างไรก็ตามครับขณะที่เรากำลังดำเนินการอยู่นั้นก็ได้มีเสียงประกาศจากฝั่งกัมพูชาโดยใช้ลำโพงเสียงดังมาจากหมู่บ้านชายแดนฝั่งตรงข้ามซึ่งก็มีการเชิญชวนให้ชาวกัมพูชาครับออกมารวมตัวกันบริเวณแนวชายแดนหลังจากทราบข่าวว่าฝั่งไทยเรานำรถเครื่องจักรหนักเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่แล้ววันนี้เนี่ยยังตรงกับวันพระใหญ่ของชาวกัมพูชาด้วยนะครับก็เลยมีประชาชนจำนวนมากนั้นออกมาทำบุญที่วัดในพื้นที่ทำให้สามารถรวมตัวกันได้ง่ายและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จนฝั่งไทยเราครับก็เริ่มมีความกังวลว่าอาจเกิดการเข้าใจผิด หรือว่าความตึงเครียดเกิดขึ้นได้ หากว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเผชิญหน้ากันในระยะประชิด ก็เลยมีการส่งโดรนบินสำรวจพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาและก็ประเมินสถานการณ์ ซึ่งจากการตรวจสอบทางอากาศก็พบมวลชนชาวกัมพูชาครับเริ่มที่จะออกมาประชิดแนวชายแดน แล้วก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับว่ามีบางส่วนเนี่ยอาจจะแอบซุ่มอยู่บริเวณแนวต้นไม้ หรือว่าแนวรั้วฝั่งกัมพูชาด้วยเพื่อที่จะสังเกตความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยเรา ซึ่งก็ยังมีแหล่งข่าวเพิ่มเติมนะครับระบุว่าในระยะต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยเราครับจะตึงกำลังเฝ้าระวังตามจุดสำคัญเลย แล้วใช้โดรนเนี่ยบินสำรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะประเมินทิศทางของสถานการณ์ หากพบความเคลื่อนไหวผิดปกติครับจะรายงานในผู้บัญชาการเนี่ยทราบทันที เพื่อดำเนินการตามมาตรการที่เหมาะสมต่อไป นี่ก็เป็นการอัปเดตของกองทัพภาคที่หนึ่งออกมานะครับว่าภารกิจในวันนี้เราก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับและตั้งแต่เก็บกู้ทุ่นระเบิด พอเราเก็บกู้เนี่ยเขมรก็ไม่ได้มีการโตแยนะไม่กล้าที่จะลงมาประท้วงด้วยซ้ำนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคิดว่าเป็นแผ่นดินของเขมรถ้าเกิดเป็นแผ่นดินของเขาจริงๆเนี่ยเขาจะกล้าเข้ามารุกและก็ห้ามปรามไทยเรา แต่ว่าการที่ปล่อยเราเก็บกู้แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องชี้ชัดแล้วว่านั่นแหละมันคือแผ่นดินไทยของเรา โดยเฉพาะการรื้อบ้านสองหลังที่เราทำลายล่าสุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านกำนันลี ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรารื้อไปปั๊บกำนันลีเนี่ยอาจจะออกมาเคลื่อนไหวอีกก็เป็นได้นะครับอันนี้ต้องรอชมรอติดตามกันเลย แต่ที่แน่ๆประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีแผนจะสร้างรั้วกั้นชายแดนด้วยนะครับแบบเต็มตัวด้วยนะมันจะเป็นรั้วสูงประมาณ สองจุดเก้า เมตรนะครับแล้วก็มีความหนาเพียงพอที่จะสกัดกั้นไม่ให้ชาวเขมรเนี่ยลักลอบเข้ามาในไทยได้ ซึ่งคาดว่าเนี่ยจะใช้งบประมาณนะครับตกกิโลเมตรละ แปดจุดหก ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าเกิดตีเป็นยอดรวมทั้งหมดในการจัดสร้างรั้วชายแดนตลอด แปดร้อย กิโลเมตร ก็น่าจะประมาณ แปดพัน ล้านนะครับแต่ว่าเสียเท่าไหร่เราก็ต้องยอมจ่ายนะเพื่อความมั่นคงแนวชายแดนและความสงบเรียบร้อยต่อพี่น้องชาวไทยเรานะครับเขมรจะมาป่วนแบบนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันอีกรอบนึงกับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับหลังจากนี้เราจะมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรกันบ้าง แต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมว่าเริ่มสุกงอมมากขึ้นนะเขมรก็น่าจะไม่ยอมถ้าเกิดเขายอมเนี่ยฮุนเซนก็เหมือนคะแนนนิยมลดลงไปเลยนะครับบอกว่าไม่ยอมไทยไม่ยอมไทยแต่สุดท้ายเนี่ยไทยเราทำแล้วไม่กล้าที่จะออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว มาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงโซนกองทัพภาคที่สองกันบ้างนะครับเรื่องนี้ก็เป็นแม่ทัพพลโทบุญสินพาดกลางครับหรือว่าบิ๊กกุ้งที่ได้ออกมาพูดหลังจากเกษียณไปแล้วนะครับซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สองเองนะครับที่มีการปะทะกับเขมรในสงครามห้าวันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจเหมือนกันนะครับหลังจากที่เกษียณไปแล้วนะก็บอกว่าฐานไทยเราจะไม่ถอยอีกแล้วไม่ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไร ใครสั่งให้ถอยเนี่ยต้องรับผิดชอบเอง โดยท่านพลโทบุญสินพาดกลางเองครับก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือว่า เจ บี ซี ที่เราประชุมกันในวันนี้นะครับแล้วก็บอกไปว่าการประชุม อาร์ บี ซี ที่ผ่านมานั้นในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับเราไม่ไปประชุมเลยเพราะสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่คุยกันไปเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรแต่ว่าการประชุม เจ บี ซี ในรอบนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลและก็กระทรวงการต่างประเทศส่วน อาร์ บี ซี เนี่ยก็มองว่าหากสถานการณ์ยังตึงแบบนี้อยู่เนี่ยคุยไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับต้องรอนโยบายจากทางฮุนเซนของกัมพูชาก่อนก็เป็นผู้ใหญ่มือหนึ่งที่ทางบิ๊กกุ้งออกมาเปิดใจผู้ใหญ่มือหนึ่งคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นฮุนเซนแล้วเมื่อถามว่าอยากให้กัมพูชานั้นถอนฟ้องเรื่องเคลมสามปราสาทหนึ่งพื้นที่ของไทยเราออกจากศาลโลกหรือเปล่าก็ได้คำตอบออกมานะครับว่าเป็นแนวทางที่จะคุยอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องสามปราสาทหนึ่งพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างเรื่องพวกนี้เนี่ยมันทำให้มีการปะทะกันจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้ววันดีคืนดีก็มาบอกว่าเป็นของกัมพูชายกกำลังมาก่อเหตุเป็นเรื่องราวสตอรี่ที่เด็กอมมือเนี่ยก็ยังรู้เลยซึ่งก็ยังตอบสวนกลับไปว่าถ้าเกิดคุณต้องการให้เรารบนั้นแล้วก็บอกว่าเรารังแกแล้วก็เอาเรื่องสามปราสาทขึ้นสู่ศาลโลกแต่ว่าไทยเรารู้ทันก่อนเพราะว่าเราไม่รับหลักการศาลโลกกัมพูชาจึงยื่นไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยตอนนี้เนี่ยต้องดูต่อไปว่าสถานการณ์เกมจะเป็นอย่างไรนะครับหากว่าจะกลับไปคืนดีกับเขมรก็ต้องกลับไปอยู่จุดเดิมกำลังเคยอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับอย่างจุดที่ทหารไทยเราอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่มีการถอนตัวอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครจะถอยก็ต้องตอบคำถามพี่น้องประชาชนกันเองเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของพลโทบุญสินพาดกลางนะครับที่บอกว่าฐานไทยเราจะไม่มีทางถอยอีกแล้วไม่ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรก็ตามเราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เราได้เปรียบเยอะนะโดยเฉพาะภูมะเขือครับที่เรายึดได้แบบเสร็จสรรพเลยแต่ก็ยังมีในพื้นที่ปราสาทตาควายที่เราสูญเสียไปกับเขมรในตอนนี้แบบที่ว่าไม่รู้จะเอาคืนด้วยวิธีไหนนอกจากการปะทะกันนะครับถ้าเกิดจะไปเจรจายังไงยังไงผมเชื่อว่าฮุนเซนก็ไม่ยอมครับจะเจรจายังไงก็ตามแล้วเมื่อมีอัปเดตล่าสุดทั้งภาพและก็คลิปออกมาครับก็ได้ตรวจพบทหารเขมรลงคลิปครับในระหว่างการขนลูกกระสุนไปยังแต่ละฐานด้วยแล้วก็มีการระบุแคปชั่นว่าเป็นกิจกรรมการขนส่งกระสุนไปยังแนวชายแดนบวกกับทหารเขมรครับก็มีการทำไม้แปรรูปเนี่ยสร้างบันไดขึ้นมาตามผาสูงชันเพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางง่ายต่อการเติมเสบียงเติมกำลังในการขึ้นมาประชิดหน้าผาของไทยเราเขมรคือใจสู้มากนะครับดูจากคลิปก็รู้เลยมันเป็นผาสูงชันแล้วการขึ้นไปแต่ละทีการลงไปแต่ละทีมันเป็นเรื่องยากแต่เขมรก็ยังทำทั้งที่ไม่ใช่ดินแดนของตัวเองไม่รู้ว่าจะขึ้นมาทำไมอันนี้ก็ต้องเคลียร์ชัดๆนะเขมรคือถ้าเกิดคุณอยากจะมาลุกล้ำแบบนี้ถามว่าเราอยู่สูงเราได้เปรียบไหมเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหน้าผาตอนนี้เขมรขึ้นมากันเต็มพรึบเลยแบบที่กว่าเราจะไล่ลงได้เนี่ยผมว่ามันใช้เวลานานมากในการปะทะกันปีนึงอาจจะไม่จบก็ได้นะครับถ้าเกิดเขมรมีการเติมกำลังมีการสร้างฐานที่มั่นแบบนี้ซึ่งตอนนี้ยังไว้วางใจได้ไหมก็ยังไว้วางใจไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมว่าเขมรเนี่ยพลิกลิ้นเก่งมากอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทางกลาโหมของไทยเราเนี่ยก็ยื่นคำขาดไปแล้วว่า นโยบายรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่จะสันติเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเรามีการทำตามขั้นตอนตามกติกาสากลที่สังคมโลกเนี่ยใช้กันแต่ถ้าเกิดเราทำถึงที่สุดแล้วกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอันนี้เป็นข้อความฝากถึงฮุนเซนจากทางฝั่งกลาโหมไทยเรางานนี้ฮุนเซนมีหน้าหงายกันเลยทีเดียวครับเพราะเราจัดหนักจริงๆเหมือนว่าเราเองเนี่ยคับแค้นคับคาคับแค้นคับใจมากๆในตอนนี้นะครับสถานการณ์ไม่คลี่คลายสักทีค้างตึงอยู่แบบนี้มันนานแล้วนะครับ สองสาม เดือนบวกกับฮุนเซนเนี่ยเจรจาอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องไม่ทำตามสักทีถ้าเกิดจะรบก็ไม่รบจะถอยก็ไม่ถอยแบบนี้เนี่ยมันคาราคาซังนะครับซึ่งฮุนเซนเองผมเชื่อว่าเขาเองก็น่าจะคิดไม่ออกเหมือนกันแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีการประกาศว่าถ้าเกิดว่าไทยเราลุกล้ำอีกเนี่ยฮุนเซนก็พร้อมที่จะตอบโต้อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ฮุนเซนนั้นเคยแถลงออกมานะครับแล้วก็มี บี เอช คิว นั้นรับลูกกันเยอะมากนะครับบอกว่าพร้อมแล้วอนุมัติเถอะบอกเถอะเราจะเข้าตีเลยดูแล้วเนี่ยคงเป็นท่าที่ไม่จบง่ายๆถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาเส้นสมิธก็ตามหรือแม้แต่ทรัมป์เนี่ยมาลงนามเองถ้าเกิดเขมรยังไม่ยอมทำตามสี่ข้อตกลงที่เรายื่นไปเนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่สันติวิธีโดยสมบูรณ์เราก็ไม่ได้เปรียบเขมรก็ไม่ได้เสียเปรียบมันเป็นวิธีอยู่ตรงกลางที่เราเสนอไปซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองชาติมากนะครับอเมริกาก็คงจะรู้ทีไล่ของเขมรสักทีซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะการประชุม เจ บี ซี ครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เนี่ยต้องรอผลการประชุมกันว่าจะเป็นอย่างไรเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร